อื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักเครื่องมือวัดความยาวกันก่อนค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ อันแรกของเราก็คือไม้บรรทัดนั่นเองนะคะ ไม้บรรทัดของเรานะคะ เราใช้กันอยู่ทุกวันนะคะ รู้ไหมว่าใช้วัดอะไรได้บ้างนะคะ เราจะใช้สำหรับในการวัดสิ่งของที่มีขนาดไม่ได้ยาวมากจนเกินไปนะคะ หรือไม่หรือมีความหนาไม่มาก หรือมีความสูงไม่มากนะคะ เราจะใช้ไม้บรรทัดนะคะ ส่วนสายวัดตัว สายวัดตัวนักเรียนรู้จักไหม สายวัดตัวเนี่ยจะเป็นเส้นขาวๆอะค่ะ จะมีความอ่อนอ่อนนิ่มนะคะ ทีนี้สายวัดตัวของเราเราใช้สำหรับวัดอะไร ชื่อบอกอยู่แล้วว่าสายวัดตัวใช่ไหมคะ ก็ต้องคือวัด ส่วนต่างๆของร่างกายอาจจะเป็นเอว หน้าอก สะโพก แขน หรือความหรือวงขาอะไรอย่างนี้นะคะ เราจะใช้สายวัดตัว หรืออุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ที่มีรูปร่างโค้งมน คือเช่น ความยาวรอบขวด ความยาวรอบปากท่ออะไรอย่างนี้นะคะ ที่มีความโค้งนะคะ เราจะใช้สายวัดตัวเพราะว่ามันให้ตัวนะคะ ต่อมาอันที่สามก็คือไม้เมตรนะคะ ไม้เมตร มันจะชื่อบอกอยู่แล้วว่าไม้เมตร แสดงว่าไม้นี้จะยาวหนึ่งเมตรนะคะ จะใช้สำหรับใช้ในการวัดของที่ มีความยาวมากกว่าไม้บรรที่มีความยาวมากกว่าที่เราจะใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะ เช่นเราเวลาเราไปซื้อผ้าที่เป็นเมตร เคยไปซื้อผ้ากับแม่ไหมคะ ที่เป็นผ้าเป็นม้วนๆนะคะ แม่อาจจะซื้อมาตัดผ้าม่าน ตัดชุด ตัดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ร้านขายผ้าพวกนี้จะมีไม้เมตรอยู่นะคะ ต่อมา อันสุดท้ายสายวัดชนิดตลับ สายวัดชนิดตลับอันนี้จะมีความยาวแตกต่างกันไป มีตั้งแต่ สาม เมตร ห้า เมตร สิบ เมตร ยี่สิบห้า เมตร ห้าสิบ เมตร จนถึง หนึ่งร้อย เมตรนะคะ ก็สำหรับในการใช้วัดความยาวที่ค่อนข้างมีความยาวมากๆนะคะ เราก็จะใช้สายวัดชนิดตลับค่ะ เมื่อเรารู้จักเครื่องมือแล้วเราไปลองเล่นเกมสนุกๆกันดูนะคะ ความยาวของปากกาเราใช้ไม้เมตรหรือไม้บรรทัดดีคะ หมดเวลา เฉลย ไม้บรรทัดค่ะ ดูของฉันใช้สายวัดตัวหรือสายวัดชนิดตลับดีคะ หมดเวลา เรามาเฉลยกัน เอวของฉันเราจะใช้สายวัดตัวนะคะ ความสูงของโต๊ะนักเรียนใช้ไม้บรรทัดหรือสายวัดชนิดตลับ หมดเวลา เฉลยค่ะ ความสูงโต๊ะนักเรียนเราจะใช้ สายวัดชนิดตลับนะคะ ความยาวรอบขวดสเปรย์ใช้สายวัดตัวหรือไม้บรรทัดดี หมดเวลา เฉลยค่ะ ใช้ความความยาวรอบขวดสเปรย์เราจะใช้สายวัดตัวนะคะ ความยาวของกระดานไว้บอร์ดใช้สายวัดชนิดตลับหรือสายวัดตัวดีคะ หมดเวลา เฉลย ใช้สายวัดชนิดตลับนะคะ ความหนาของหนังสือใช้ไม้บรรทัดหรือสายวัดชนิดตลับ ความหนานะคะ หมดเวลา ความหนาของหนังสือเรามีความหนาไม่มากนะคะ เราจึงใช้ไม้บรรทัดค่ะ ความสูงของประตูใช้สายวัดตัวหรือสายวัดชนิดตลับ หมดเวลา ความสูงของประตูนะคะ มีความสูงค่อนข้างมากนะคะ เราจึงต้องใช้สายวัดชนิดตลับค่ะ หลังจากเล่นเกมสนุกๆกันไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนหยิบไม้บรรทัดของตัวเองขึ้นมานะคะ แล้วสังเกตว่า ในไม้บรรทัดของเราเนี่ยหนึ่งเซนของเรามีกี่มิลลิเมตรนะคะ อ่าทีนี้เรามารู้จักหนึ่งเซนก่อนด้านไหนละหนึ่งเซนนี่ก็หนึ่งอันนี้ก็หนึ่งอันไหนกันนะที่มันคือหนึ่ง หนึ่งเซนติเมตรคือฝั่งอันบนนี้นะคะ ช่องเซนติเมตรจะเล็กๆหน่อย แต่ข้างล่างของเราในบรรทัดของเราจะมีเลขข้างล่างด้วยเหมือนกัน ตรงนี้ช่องจะกว้างกว่าปกตินะคะ ตรงนี้จะหน่วยเป็นนิ้วนะคะ แถวล่างของเรานะหน่วยเป็นหนึ่งนิ้วนะคะหนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วนะคะ แต่แถวบนของเราจะเป็นเซนติเมตร อ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าหนึ่งเซนติเมตรมันเท่ากับกี่มิลลิเมตรกันล่ะ เราก็ดูว่าจากศูนย์ถึงหนึ่งอย่างเงี้ย ตรงนี้มีค่าเท่ากับหนึ่งเซนใช่ไหมคะหนึ่งถึงสองก็หนึ่งเซนสองถึงสามก็หนึ่งเซน สามถึงสี่ก็หนึ่งเซนนะคะ ทุกช่องห่างกันหนึ่งเซนหมดเลยนะคะ ทีนี้แต่ละช่องจะมีขนาดเท่ากันหมดนะมันเพราะฉะนั้นนักเรียนจะนับช่องไหนก็ได้นะคะจะก็จะได้ค่าที่มีค่าเท่ากันหมด อ่ะครูยกตัวอย่างช่องสี่ถึงห้าละกันนะคะ เพราะมันอยู่ตรงกลางพอดีเลย นักเรียนก็ลองดูซิว่าจากสี่ไปห้าเนี่ยมันหนึ่งเซนตรงเนี้ยมันมีทั้งหมดกี่ขีด หนึ่งขีดของเรามีค่าเท่ากับหนึ่งเซนติเมตรเอ่อโทษทีค่ะหนึ่ง หนึ่งขีดของเรามีค่าเท่ากับหนึ่งมิลลิเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็นับไปทีละขีดค่ะ ว่ามีทั้งหมดกี่ขีด มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ได้สิบพอดีใช่ไหมคะ แสดงว่าหนึ่งเซนของเราจะมีค่าเท่ากับ สิบมิลลิเมตรนะคะ ต่อให้นักเรียนนับช่องไหนก็เหมือนกัน ก็จะได้สิบทุกช่องนะคะ งั้นเราจะได้ว่าหนึ่งเซนติเมตรของเรามีค่าเท่ากับสิบมิลลิเมตร ส่วนหนึ่งเมตรของเราล่ะจะมีค่าเท่ากับกี่เซนติเมตร หนึ่งเมตรของเรานะคะ จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ เพราะไม้เมตรเราจะยาวนะคะ ไม่ใช่ไม้บรรทัดนะอันนี้นะคะ จะเป็นไม้เมตรนะคะ ไม้เมตรก็จะมีขีดไว้ให้เห็นชัดเจนเลยว่า สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ จนถึงหนึ่งร้อยนะคะ ความยาวจะเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ หนึ่งไม้เมตรของเรา อ่า ทีนี้เรามาสรุปมาตราการวัดความยาวสิคะว่าหนึ่งเซนติเมตร เมื่อกี้เราบอกว่ามีกี่มิลลิเมตรนะ อ่า สิบมิลลิเมตรใช่ไหมคะ และหนึ่งเมตรล่ะ หนึ่งเมตรมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตร แล้วหนึ่งกิโลเมตรเด็กๆรู้ไหมว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งกิโลเมตรคือ หนึ่งพันเมตรนั่นเองนะคะ เวลาเราเดินทางไกลๆนะคะ ซึ่งเราเดินทางข้ามจังหวัด หรือว่าเดินทางไปต่างอำเภอระยะทางหลายพันเมตรเลยนะคะ หรือเราถ้าเราพูดให้มันดูไม่เยอะก็เราบอกว่าประมาณยี่สิบกว่ากิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาเรามาดูการวัดสิ่งของกันค่ะว่าเราจะวัดสิ่งของแล้วอ่านค่าของสิ่งของนั้นได้อย่างไรนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ ตอนนี้คุณครูยกตัวอย่างเป็นดินสอนะคะ อยากทราบว่าดินสอแท่งนี้ยาวเท่าไหร่ นักเรียนก็ทำการวัดดินสอของเรา โดยการที่นักเรียนจะต้องเอาปลายด้านหนึ่งของดินสอเนี่ยวางให้ตรงกับเลขศูนย์นะคะ สิ่งของทุกอย่างเลย เวลานักเรียนจะทำการวัดนะคะ พยายามวางให้ตรงกับที่เลขศูนย์นะคะ แล้วเราจะอ่านได้ง่ายนะคะ อย่างเช่นดินสอแท่งนี้ ตอนนี้ครูเอาปลายดินสอคือด้านที่เป็นยางลบเนี่ยวางตรงกับที่เลขศูนย์ แล้วเราก็ไปดูว่าปลายดินสอของเรานะคะ หรือหัวดินสอของเราเนี่ย ตรงกับช่องไหนเลขอะไรนะคะ ตอนนี้นักเรียนเห็นเส้นประสีฟ้าๆใช่ไหมอ่าครูขีดลงมาให้ดูแล้วนะคะ ว่าอยู่ประมาณตรงนี้ เพราะฉะนั้น ดินสอของเราเนี่ยยาวอยู่ระหว่างเลขสี่กับเลขห้าถูกไหมคะ มันเลยเลขสี่ไปใช่ไหมไม่ถึงเลขห้าแสดงว่าดินสอของเราเนี่ยยาวเท่ากับสี่เซนติเมตรนะคะ แล้วเราก็จะได้ว่าดินสอของเรายาวสี่เซนติเมตร แต่ตอบเลยไหมยังไม่ตอบนะคะ เพราะว่ามันเลยสี่เซนไปอีกนะคะสี่เซนเลยไปอีกกี่ขีด นักเรียนก็นับไปว่าเลยจากเลขสี่ไปกี่ขีดหนึ่งขีดของเรามีค่าเท่ากับหนึ่งเซนติเมตรใช่ไหมคะอ่านับไปค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดใช่ไหมคะ เลยไปเจ็ดเซนเจ็ดมิลลิเมตรนะคะมันเราก็จะได้ว่าดินสอเรายาวเท่ากับสี่เซนติเมตรเจ็ดมิลลิเมตรด้วยกันนะคะ ดูอีกสักหนึ่งอันนะคะ ยางลบของเรายาวเท่าไหร่ เห็นไหมคะครูก็จะเอาปลายก้นยางลบของครูเนี่ยวางตรงกับเลขศูนย์ใช่ไหมคะ เพื่อไปดูว่าหัวของยางลบของครูเนี่ยตรงกับช่องไหน ตอนนี้ยางลบของครูยาวมาจนถึงเลขสามเห็นไหมคะ แต่ไปไม่ถึงเลขสี่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นยางลบของครูต้องยาวสามเซนแน่ๆนะคะคุณครูก็เขียนสามเซนติเมตร แต่กี่มิลล่ะ นักเรียนก็ไปดูว่ายาวกี่มิลก็เลยเลขสามไปอีกกี่ขีดก็นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลยไปอีกห้าขีดก็แสดงว่ายางลบของเรายาวสามเซนติเมตรห้ามิลลิเมตรนั่นเองนะคะ พอจะอ่าน พอจะอ่านเป็นไหมคะ อ่าคิดว่าน่าจะพอได้เนาะโอเค อ่ะทีนี้เราลองไปดูแบบฝึกหัดในหน้า สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบเอ็ด กันค่ะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปหน้า สี่สิบเจ็ด นะคะ จะเห็นรูปนะคะ แล้วก็จะมีไม้บรรทัดอยู่ด้านล่างนะ ให้นักเรียนลองดูซิว่า ของแต่ละสิ่งมีความยาวเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ข้อหนึ่ง หลอดยาสีฟัน หลอดยาสีฟันอันไหนเอ่ย หลอดยาสีฟันก็คืออันบนสุดอันนี้ถูกไหมคะ แล้วเรียนก็ไล่จุดประไข่ปลาลงมาว่ามันตรงกับอันนี้ ตรงกับอันนี้ก็คือแว่นขยายอันนี้ใช่ไหมคะ เราก็ดูว่าแว่นขยายอันนี้เนี่ย มีค่าเท่าไหร่ ตอนนี้ แว่นขยายนี้จุดไข่ปลามันมาตกที่ระหว่าง สิบเก้า กับ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้มันถึง ยี่สิบ แล้วยัง อ่า ยังไม่ถึงใช่ไหมคะ ถ้ามันยังไม่ถึง ยี่สิบ แสดงว่ามันยังยาว สิบเก้า เซนอยู่ สิบเก้า เซนแล้วมันเลยไปอีกกี่ขีด นักเรียนดูในหนังสือค่ะ เลยไปกี่ขีดคะ อ่า เลยไปอีกเจ็ดขีดใช่ไหมคะ เจ็ดขีดก็คือเจ็ดมิลลิเมตรนั่นเอง ต่อมาราวแขวนผ้า ราวแขวนผ้าก็คืออันที่สองอันที่ยาวที่สุดเลย ราวแขวนผ้า ถามว่าราวแขวนผ้าของเรายาวเท่ากับกี่เซนติเมตรกี่มิลลิเมตรอ่าแล้วก็ไปดูว่าเส้นจุดๆของเราไปตกอยู่แว่นขยายอันสุดท้ายใช่ไหมคะ แล้วแกก็ดูในแว่นขยายอันสุดท้ายมันไปตกที่เลขสามสิบพอดีเลยค่ะแสดงว่าไม้ราวแขวนผ้าของเราจะยาวสามสิบเซนติเมตร มีมิลลิเมตรไหมคะอ่าไม่มีแล้วก็ขีดไว้ ต่อมาที่แขวนทิชชู่อันไหนเอ่ยนี่อันนี้ที่แขวนทิชชู่นะคะยาวเท่าไหร่ก็ลากจุดไข่ปลาลงมาตรงกับแว่นขยายอันที่สอง มันได้อยู่ระหว่างสิบสี่กับสิบห้าแต่มันไม่ถึงสิบห้าถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า มันยาวสิบสี่เซนติเมตร แต่กี่มิลลิเมตรล่ะ กี่มิลลิเมตรเราก็นับไปค่ะว่าขีดของเรามันตรงกับขีดที่เท่าไหร่นะคะ ตรงกับขีดที่เท่าไหร่คะ เลยไปกี่ขีดอีกห้าขีดใช่ไหม อ่าห้าขีดแล้วก็ใส่เลขห้าก็แสดงว่าสิบสี่เซนติเมตรห้ามิลลิเมตรนั่นเอง ต่อมาแปรงสีฟันแปรงสีฟันอ่าตรงกับแว่นขยายที่สาม แล้วก็ไปดูแว่นขยายที่สาม ตรงกับเลขอยู่ระหว่างเลขสิบเจ็ดกับสิบแปดเพราะฉะนั้น ระหว่างเลขสิบเจ็ดกับสิบแปดมันอยู่ที่สิบเจ็ดแต่ไม่ถึงสิบแปดมันก็คือยาวสิบเจ็ดนั่นเองค่ะ สิบเจ็ดเซนติเมตรแล้วมันเลยไปอีกกี่ขีดล่ะคะ เลยไปอีกห้าขีดใช่ไหมอ่าก็เท่ากับห้ามิลลิเมตรแค่นี้เอง อ่าต่อมาสุดท้ายที่วางสบู่ ที่วางสบู่ของเราอยู่แว่นขยายอันแรกนะคะ อยู่ที่ สิบกับสิบเอ็ดมันเลยสิบไปแต่ไม่ถึงสิบเอ็ดก็แสดงว่ามันยาวสิบนั่นเองสิบเซนติเมตรกี่มิลลิเมตรล่ะอ่าแล้วก็นับไปว่ามันเลยไปทั้งหมดกี่ขีด เลยไปกี่ขีดคะ อ่าหกขีดใช่ไหม อ่าหกขีดนั่นเองก็จะได้ว่าสิบเซนติเมตรหกมิลลิเมตร นะคะ ทีนี้ในหน้าสี่สิบแปดให้นักเรียนลองฝึกทำเองนะเพราะว่า ก็ใช้วิธีการเดียวกันเลยค่ะเพียงแต่เขาเปลี่ยนจากไม้บรรทัดมาอยู่ในแนวความสูงในหรือในแนวตั้งนะคะ อ่านเหมือนกันนะคะ ในหน้าสี่สิบเก้านะคะเขาให้สิ่งของมาให้นักเรียนวัดและบอกความยาวหรือความสูงเป็นเซนติเมตรหรือมิลลิเมตรนะคะให้นักเรียนเอาไม้บรรทัดนะคะมาวัดดูซิว่าความยาวสิ่งของต่อไปเนี้ยมีความยาวเท่าไหร่หรือความสูงเท่าไหร่โดยที่ปลายของสิ่งของแต่ละอย่างนะคะแต่ละรูปต้องตรงกับเลขศูนย์นะคะแล้วก็วัดไป ว่าอีกปลายอีกด้านหนึ่งตรงกับเลขอะไรนะคะบ่งบอกว่ากี่เซนติเมตรแล้วก็ดูซิเลยไปกี่ขีดนั่นคือบอกว่าเป็นหน่วยมิลลิเมตร มีสี่ข้อนักเรียนลองทำดูนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้นักเรียนทำใบงานมาตราการวัดค่ะ ให้บอกว่าหนึ่งเซนติเมตรเท่ากับกี่มิลลิเมตร หนึ่งเมตรเท่ากับกี่เซนติเมตร และหนึ่งกิโลเมตรเท่ากับกี่เมตรนะคะ แล้วข้างล่างนะคะจะเป็นเครื่องมือวัดให้บอกว่าแต่ละรูปหมายถึงเครื่องมือวัดชนิดใด นักเรียนเขียนบอกมาและระบายสีเครื่องมือวัดให้สวยงามนะคะ และอีกหนึ่งใบก็คือการเลือกเครื่องมือวัดนั่นเองนะคะ เราเรียนรู้ไปแล้วว่าเครื่องมือวัดแต่แต่ละชนิดเหมาะกับการวัดของสิ่งของประเภทไหนนะคะ ให้นักเรียนหยิบข้อความนะคะ ตรงนี้หยิบมาใส่ให้ตรงกับเครื่องมือวัดแต่ละชนิดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อันแรกไม้บรรทัด เราก็ลองดูว่าข้อความอันไหนที่ควรจะเหมาะ เหมาะที่จะใช้ไม้ไม้บรรทัดในการวัดนะคะ นักเรียนก็หยิบมาใส่ โอเคนะคะ หวังว่านักเรียนทำน่าจะทำกันได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ไว้แค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ